เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีก 10 นาทีต่อจากนี้นะครับ เราจะไปด้วยกันมีทั้งหมดนะครับ 5 ท่า ท่าละ 45 วินาที พัก 15 จะเป็นท่า 1 นาที รวมพักแล้วนะครับทำ2รอบนั่นเอง มีแค่ 5 ท่า เมื่อกี้เรามี 10 ท่า เรายังผ่านกันมาได้เลย ทำไม 5 ท่าต่อจากนี้ จะผ่านไปไม่ได้ มาพร้อมกันนะ มีท่าอะไรบ้าง มี lunge twist lunge twist กระโดด บิดนะครับ squat jump and push up squat jump ปึ้ง ลงไป push up นะครับ ท่าที่ 3 เป็น plank jack with in and out <coughs> plank jack in out นะท่าที่ 4 งงนะ นี่ครับ ท่าที่ 5 ครับ พีคมาก เป็น high knee 10 ครั้ง climber 10 ครั้งดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลงมา climber ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Okay.
เป็นไง ลุยกัน
ไม่น่าทำให้ดูเลยเหนื่อยแล้ว
พร้อมนะ เตรียมตัวให้เวลาเตรียมตัวนะโอเคครับ มาท่าแรกครับ lunge twist บิด ใครไม่ไหวไม่ต้องกระโดดนะครับ ใครไหว ย่อให้ลึก บิดให้เยอะ บิดแบบนี้โอเคปะโอเคไหมเก่งท้องเสมอ ทุกท่า ไม่มีท้องป่อง แน่นอน ออกกับกะทิ ท้องต้องแฟบ เกร็งท้องนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างอยู่ใน position ที่ถูกต้องนะครับ นะครับ เร็วขึ้น 10 วิสุดท้าย เฮ้ย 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 ฮ่าฮ่าฮ่านะฮะท่าต่อไปครับ squat jump push up ไปนะ พร้อมกันนะ push up squat push up นะครับ ถ้าใครไม่ไหว ย่อ ก้าวและลงแบบนี้นะครับ ย่อเฮึบและลงแบบนี้ เป็นท่าต่อเนื่อง ใครไหวไปแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงหน่อยไปเยี่ยมโอเค ต่อไปเป็น plank jack นะครับ with in and out plank jack with in and out นะ plank jack ก่อน in out plank jack one จะมี4จังหวะ two แล้วก็ three four แบบนี้ใครไม่ไหว อันนี้คือคนที่ไม่ไหว เรามี option เสมอ ไม่ต้องกระโดด low impact เราสามารถออกเป็น low impact ได้ทุกท่าเลยนะ อยู่ที่เรา ปรับได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ที่จะมาสอนปรับทุกท่าให้เป็น low impact ไม่ต้องกระโดด ได้เหมือนกัน สามารถออกได้ทั้งกระโดดนะครับ และไม่กระโดด นะครับ ต่อไปอะไรเป็นอะไร นะครับ plank jack with in and out นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ in and out นะครับ เริ่มเบลอร์แล้วนะ เริ่มไม่พูดมากแล้วนะครับ ถ้าใครรู้สึก ปวดหลังให้ เอาเถิบหลังขึ้นมาได้แล้วเกร็งหน้าท้องม้วนหน้าท้องเข้ามานะอย่าไปแอดหลังแบบนี้ ปวดแน่นอนนะครับแค่นี้พอใครไม่ไหวก็แตะพื้น แตะพื้นแบบนี้ได้แล้วยกให้สูงนะครับดึงมาหาหน้าอกดึงเข่าแบบนี้ม้วนท้องเข้ามา ไปต่อ นะครับเยี่ยมมาก โอเคเลย Come on ต่อไปครับเป็น High knee 10 ครั้งแล้วก็เป็น climber 10 ครั้ง High knee นะแล้วก็ climber ไปพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับที่คนไม่ไหว 1 2 ไม่ต้องกระโดด 3 4 5 6 7 8 9 10 ลงมาก็ต้องไป 1 2 3 4 5 ครับ 6 ครับ 7 นะครับ 8 9 นะ 10 ใครไหวไปเต็ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โห นี่เพิ่งผ่านไปรอบเดียวเอง เหลืออีกหนึ่งรอบ นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ไหวพักก่อนถ้าเกิดไหวเมื่อไหร่ค่อยทำตาม นะครับสมมุติว่าเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ไหวเนี่ย ก็เริ่มทำตามตอนที่วินาทีที่30ได้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวมาเริ่มทำวิที่30ด้วยกัน นะครับถ้าเกิดใครไหวไปต่อนะ หลังทวิต แบบนี้ อ่ะป้าย เพื่อ ย่อลึกๆย่อลึกๆเยี่ยม บิด บิด ใครไม่ไหว ย่อ ย่อฟันศอกปังฟันศอก ย่อ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปเป็น squat jump and push up นะครับจิบน้ำก่อนดีกว่านะครับ จิบน้ำหวานได้ นะครับ squat jump and push up squat jump and push up สวัสดีครับ คุณ ศิรนัย นะครับคุณศิรนัยคุณสุทัศน์นะครับพี่แจ๋วสวัสดีครับเดี๋ยวตามมาที่หลังได้นะ squat jump push up up ใครไม่ไหว ไม่ต้องกระโดด แบบนี้ เหลืออีก3ท่า burn ไป400แคลนะ heart rate เต้นอยู่ที่173นะครับ burn เยอะมาก โอเคต่อไปครับเป็น plank jack กับ in and out plank jack in and out หลังไม่แอนนะไม่แอนแบบนี้นะปวดหลังนะ นะครับใครไม่ไหวก็ก้าวเข้ามา ใครไม่ไหวใช้การก้าวเอาใช้การก้าวเอา แบบนี้ใครไหวก็ไปกัน สวัสดีครับคุณชยุทธ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ใครเห็นโพสนี้แล้ว ออกตามด่วนๆเบอร์แน่นอน อีก2ท่า อีก2ท่านะครับ ไม่รู้สึกร้อนขาเลยเพราะว่า ใส่กางเกงรัดกล้ามเนื้อนะครับของ Spandex Thailand นะระบายอากาศดีมากนะครับ เย็นสบาย ทั้งคลิปร้อนแต่ข้างบน ท่าต่อไป in and out เหยียดออกไป ดึงกับแม่ใช้หน้าท้อง แบบนี้ หายใจเข้า เป่า หายใจเข้า เป่า ใครไม่ไหวยกแตะ แบบนี้ ยกแตะ ใครไหว ไม่ต้องเอามือแตะพื้นก็ได้ทำปรับความยากได้ เฮ้ยเรามาท่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ปรบมือครับให้กำลังใจตัวเอง เฮ้ยเฮ้ย ไปแบบเต็มที่ไม่มีกักกันนะไฮนี10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 climber 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 high knee 10ใครไม่ไหว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหมือนกัน low impact 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครไหวไปเต็ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปต่อครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ เห็นไหมดาวเต็มเลย ไม่มีทางลัดนะบอกเลยนะครับไม่มีทางลัดนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก หุ่น fit firm นะครับเหมือนกันทีนะบอกเลยว่าไม่มีทางลัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะออกกำลังกายล้วนๆคุมอาหารล้วนๆนะครับนะ ไม่มีตัวช่วยมีอาหารเสริมไหนดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่เริ่มจากตัวคุณเองเมื่อคุณทำด้วยตัวเอง 100% เนี่ยคุณจะเกิดความภาคภูมิใจเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่านะครับแต่ขอให้คุณทำอย่าง มีความสุขมั่นใจ ใช้ knowledge นะครับทำในทางที่ถูกต้องอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับทีก็จะขยันอัพพอดแคสต์นะครับไปฟังได้นะใน Spotify นะครับ search ว่า Fit with กะทินะครับแล้วก็ Anchor นะเดี๋ยวกะทิจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเหมือนเดิมนะไปกดฟังได้ว่าการทานโปรตีนที่ถูกต้องเป็นยังไงเวย์โปรตีนกินแล้วอ้วนจริงไหมนะครับการลดน้ำหนักอย่างไรถูกต้องถูกวิธีนะครับกะทิเชื่อว่า เมื่อหลายๆคนฟังแล้วเนี่ยจะเกิด motivation บางไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับวันนี้ที่ขอตัว ลาไปก่อนนะครับแต่พบกับ Fit with กะทิใหม่นะครับ เจอกันครับขอบคุณครับ